ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocketsound
กลับมาสู่ช่วง Update Sound อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้อยากจะอัปเกรดเครื่องเสียงมากเลยอ่ะอบอบ
อัปเกรดเครื่องเสียงเหรอนี้ก็ต้องเปลี่ยน
อืม
front เปลี่ยนลำโพง เพิ่ม amp เพิ่ม sub
เปลี่ยนเยอะไปปะ
อ้าว
เข้าไปดู Update Sound ดีกว่า
อัปเกรด ถ้าไม่เปลี่ยนเยอะขนาดนี้มันจะอัปเกรดได้ไงล่ะ
Money, party, bitches, sexy, ladies, flicking, switches.
โอบี้เจ้าตัวเนี้ยแหละที่จะมาอัปเกรดเครื่องเสียงให้เธอ
อืม มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรก็ไม่รู้ต้องถามเฮียแล้วล่ะค่ะ
ครับตัวตู้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า sub bass box ซึ่งเป็น Active Sub ขนาดเล็ก แล้วก็มีแอมป์ขยายในตัว จุดเด่นพิเศษของมันเนี่ยก็คือเป็น sub bass box คือมี sub ถึงสองดอกอยู่ในตู้เดียวกัน
มันช่วยเรื่องอะไรคะเฮีย
ตัวนี้ผมจะเรียกว่าเป็น sub มหัศจรรย์ก็ได้ เพราะว่าเราเห็นดีไซน์แล้วก็ตัวตู้เนี่ยขนาดเล็กนิดเดียวนะครับ
ค่ะ
คือความหนาของตัวตู้เนี่ยมีขนาดหนาเพียง หกจุดเก้า เซนติเมตรเท่านั้นเอง
ถือว่าบางมากเลยนะคะ
ใช่นะครับ คือตัวนี้เนี่ยทำมาสำหรับช่วยในเรื่องของความถี่ต่ำคือเบสนะฮะ เสียงเบสที่ออกลึกๆ จะถ่ายทอดจากตัวนี้นะครับ
แล้วที่พี่คุกกี้บอกไว้ตั้งแต่แรกเลยว่ามันอัปเกรดเนี่ย มันยังไงเหรอคะ
คือสมมุติว่าเราซื้อรถมาคันหนึ่งนะครับ เป็นรถป้ายแดงเลย
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดกับรถป้ายแดงทุกคันเนี่ยก็คือว่าเสียงเบสไม่มี เพราะว่า
ใช่เสียงแบบ
ลำโพงที่แถมมากับรถเนี่ยความสามารถมันได้แค่ในระดับหนึ่งเท่านั้น คือตัวนี้ทำมาตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการเสียงเบสเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะอีโคคาร์หรือว่าประเภทไฮบริดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรถประเภทนี้จำเป็นที่จะต้องควบคุมในการจ่ายกระแสนะครับ คือตัวนี้มีแอมในตัวซึ่งกินไฟน้อย ซึ่งสามารถที่จะไปต่อที่เป็นป้ายแดงออกมาจากโรงงานนะ ต้องการอัปเกรดให้เบสมันอิ่มแน่นขึ้นเนี่ยสามารถใส่ sub เข้าไปได้แบบต่อแบบง่ายๆ นะครับ ติดตั้งโดยใช้เวลาไม่มากแล้วก็ไม่เสียเนื้อที่ด้วย พูดได้ง่ายๆเลยก็คือมันประหยัดทั้งพลังงาน
อืม
นะครับ ประหยัดทั้งเนื้อที่ใช้สอย
ก็ประหยัดเงินด้วยนะ
แล้วก็สำคัญคือประหยัดงบประมาณด้วยนะครับ
หนูเห็นของที่อื่นส่วนมากมันก็มีอยู่แค่ดอกเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมอันนี้มีสองดอกอะคะมันแตกต่างยังไงอะ
คือ คือตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะครับ ซึ่งปกติ sub bass box โดยทั่วๆไปที่มีขายอยู่เนี่ยจะเป็นดอกเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ตัวนี้ที่ออกแบบมาสองดอกเนี่ยเพราะว่าต้องการให้ได้พลังเบสเนี่ยที่ออกมาอิ่มและลึกขึ้นนะครับข้อดีของการใช้สองดอกในขณะที่ใช้ตู้เล็กเท่าเดิมเนี่ยก็คือเนื่องจากตัวตู้เนี่ยมันมีขนาดบางนะครับ
อืม ค่ะ
sub ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยปัญหาเรื่องช่วงชัก แล้วก็ขนาดกรวยลำโพงที่มันใหญ่เนี่ยการ match กันกับปริมาตรระหว่างตัวลำโพงกับตู้เนี่ย มันไม่ balance เพราะฉะนั้นเสียงเบสที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยเราเห็น sub เล็กๆแค่สองตัวเนี่ยมันสามารถให้เบสเนี่ยใกล้เคียง sub สิบนิ้วตีตู้เลย ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรรถนะครับ
แต่คุณภาพนี่ถือว่าคัดเลย
ครับสำหรับสเปคของลำโพงตัวนี้นะครับก็ประกอบด้วย sub ขนาด หก นิ้วนะครับเป็น sub voice coil คู่ ตู้ sub เนี่ยมีถึงสี่ voice แล้วก็จะมีแอมป์สี่ channel คือแยกขับแต่ละ voice จุดเด่นจุดหนึ่งคือจะมี volume ตัวเล็กๆเนี่ยสำหรับต่อไปไว้บริเวณหน้าคอนโซลที่สำหรับมือเราสามารถปรับแต่งได้ง่าย เพราะว่าลำโพงที่เราใส่เนี่ยอาจจะเป็นลำโพงที่แบบความดังนะครับมากหรือน้อยเนี่ยเราสามารถที่จะปรับตัว
ค่ะ
sub เนี่ยให้ความดังมันกลมกลืนกับเสียงกลางแหลมที่เรามีอยู่นอกจากนั้นถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกนะครับถ้าเราอัปเกรดลำโพงหมายความว่าเปลี่ยนลำโพงกลางแหลมด้วยหลังจากใส่ sub ไปแล้วเนี่ยกลางแหลมติดรถอาจจะยังไม่ไพเราะพอนะครับ
ค่ะ
เราจะเปลี่ยนกลางแหลมที่มีความไวสูงๆนะครับเช่นของ Prism รุ่น พี เอส หกห้าสองห้า หกห้าสองสอง ที่ว่าเป็นชุดยอดนิยมในท้องตลาดตอนนี้ที่จะมาเข้ากับ sub ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ผมว่าลูกค้าผมหลายๆรายที่ฟังแบบ high-end มานะครับพอฟังชุดนี้แล้วก็ยอมรับว่ามันถ่ายทอดความเป็นดนตรีได้ครบถ้วน
ค่ะ
นะครับ
แล้วเจ้าตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่อกับ front เดิมที่ติดมากับรถได้เลยปะคะ
เราสามารถเชื่อมต่อได้เลยครับคือตัวนี้มันจะรับสัญญาณ Input ได้สองตำแหน่งนะครับก็คือสามารถรับสัญญาณ High Power ที่เป็นเครื่อง โอ อี เอ็ม จากโรงงานหรือในกรณีที่เปลี่ยน front ใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะรับสัญญาณที่เป็นปลั๊ก อาร์ ซี เอ มาเชื่อมต่อได้เลย
สะดวกสบายมาก
สะดวกสบายมากครับ
อยากรู้แล้วค่ะว่าราคาเท่าไหร่
ครับก็ sub รุ่นนี้นะครับราคาพร้อมติดตั้งนะครับอยู่ที่เก้าพันเก้าร้อย
ๆค่ะ
บาทมีประกันหนึ่งปีครับ
โอ้ซาร่ามันคุ้มมากและมันถูกมากเลยซื้อไหม
แล้วสนใจไหมล่ะ
สนสิ
ถ้าเกิดสนใจนะ ติดต่อได้ที่นี่เลย
แต่ตอนเนี้ย
สาวรับเชิญรออยู่ ไปดูสาวรับเชิญกันเถอะค่ะเฮียไปดูตัวเองไหมคะ
ครับไปดูกันครับ
ไปเถอะค่ะ
แอบแวะอ่างเคลียร์ด้วยอ่ะ
อะไร คะจับเบา
ไอ้ยะไปดูตัวเองกันดี
<laughs>
ๆ ไปเถอะค่ะ
กว่า
แต่ว่าคุณผู้ชมอ่ะ ไปฟังตัวเนี้ยได้ที่งาน Motor Expo นะคะ
Work, money, party.
ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocketsound